นี่ครับก็จะ งามประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรานำ ปุ๋ยก้อนนะครับ ที่เราทำขึ้นมาเองครับ จาก ข้าวบูดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำปุ๋ยใช้เองครับ เป็นปุ๋ยก้อนนะครับ เราสามารถนำไปฝังไว้ที่ ต้น นะครับ พืชผักของเราได้เลยนะครับ รับรองนะครับสูตรนี้งามจริงนะครับ เราก็จะมีนะครับ ข้าวที่เราเหลือทิ้งครับ จะเป็นข้าวบูดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เปลือกไข่นะครับ ที่เรานำมาทำอาหารแล้วอย่าทิ้งครับ เก็บไว้นะครับ เพราะในเปลือกไข่นะครับเขาจะมีแคลเซียมนะครับ เยอะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับก็คือกะปินะครับ ขั้นตอนนะครับ เราก็จะทำการ บดไข่ให้ละเอียดนะครับ หรือ ใครจะใช้ตำก็ได้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราตำให้ละเอียดแล้วนะครับ เราก็เอามาผสมกับข้าวบูดนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่กะปิลงไปนะครับครับ ใส่กะปิไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ เมื่อคลุกเคล้า นะครับ เข้ากันดีแล้วเราก็จะทำการปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปตากแดดไว้นะครับหนึ่งแดดนะครับ เพื่อให้เขาทำการ เซ็ตตัวหรือแห้งตัวลงนะครับ และนี่ก็คือปุ๋ยนะครับ จากข้าวบูดของเราครับ เมื่อเราเอาไปตากแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาไปใส่ พืชผักเราได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อได้มาครับ เราก็ทำการขุด ลงไปนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ก้อนปุ๋ยของเรานะครับ ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กลบไว้แค่นี้นะครับ นี่ครับ เดือนหนึ่งเราใส่ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ พืชผักเราครับ ก็จะงามลักษณะนี้เลยนะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ก็สามารถ ใส่ ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปฝังดินไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ